สวัสดีค่ะวันนี้นะเราจะพาหลาย ๆ ท่านมารู้จักกับศิวิไลมอลล์กันมากขึ้น หลาย ๆ คนอาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าเอ๊ะศิวิไลมอลล์บอกว่าเนี่ยไม่ได้เอาเงินจากการที่หลาย ๆ ท่านเข้ามาเล่นเกม Happy Fruity นะคะปลูกผลไม้ออนไลน์ แล้วบริษัทนะคะเอาเงินจากไหนนะคะมาทำการจ่ายให้กับ สมาชิกที่เข้ามาใช้ Application ช้อปปิ้งศิวิไลมอลล์ของเรา อยากจะบอกว่านะคะทุกๆบริษัทที่เป็นพวกโซเชียลคอมเมิร์ซเนาะไม่ว่าจะเป็น Line Man Grab Food Food Panda นะหรือว่า Application ช้อปปิ้งออนไลน์ตามบ้านเราอะค่ะ พวกที่เป็นโซเชียลคอมเมิร์ซพวกนี้จะรับรายได้จากค่า GP นะคะซึ่งค่า GP ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า Gross Profit นะคะมันก็เหมือนกับค่าเช่าที่นั่นเองเนาะเป็นค่าบริการที่ทาง ผู้ประกอบการนะคะคนที่เอาสินค้าเข้ามาขายค่ะจ่ายให้กับแพลตฟอร์มนั่นเองนะคะโดยที่จะอยู่ที่ประมาณ 30-35% เนาะสำหรับการจ่ายค่า GP นะซึ่งในศิวิไลมอลล์ของเราจะอยู่ที่ 34.75% นะคะซึ่งในเรื่องของค่า GP พวกนี้ถามว่าคนที่จ่ายเป็นร้านค้าที่จ่ายให้กับทางแพลตฟอร์มใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่นะคนที่จ่ายจะเป็นลูกค้าจ่ายให้นั่นเองแต่เวลาที่หลายๆท่านนะผู้ประกอบการเนาะเอาสินค้าเข้ามาขายค่ะจะต้องมีการคำนวณคือบวกเงินค่า GP เพิ่มเข้าไปสมมติว่านะ สินค้านะลูกค้าซื้อไป100บาทใช่ไหมคะสมมุติว่าค่า GP ที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางบริษัทอยู่ที่35บาทใช่ไหมก็คือเอา100ตัวนั้นค่ะลบกับ35บาทนี่คือยอดนะที่ทาง ร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการจะได้รับแต่ตรงนั้นจะต้องเอามาลบกับ 7% ที่เป็นค่าภาษีต่อด้วยนะพอเหลือจากค่าลบตรงนั้นนะอันนั้นคือเงินจริงๆนะที่ทางร้านค้าจะได้รับนั่นเองเนาะซึ่งทางบริษัทศิวิไลมอลล์หรือว่าบริษัทอื่นๆถามว่าเขาเอาค่า GP ไปทำอะไรนะ ทางศิวิไลมอลล์ของเราเนี่ยก็คือเอาค่า GP พวกนี้ค่ะมาแบ่งจ่ายคืนให้กับหลายๆท่านที่เข้ามาใช้ Application ศิวิไลมอลล์นั่นเองนะรวมถึงเอาไปบริหารทำโปรโมชั่นต่างๆให้กับทางร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการนั่นเองซึ่งทางศิวิไลมอลล์ของเราเอามาแบ่งจ่ายยังไงนะให้กับคนที่มาใช้ศิวิไลมอลล์ใช่ไหมคะก็เอามาแบ่งจ่ายตาม เขาเรียกว่าสิทธิประโยชน์นะที่หลายๆคนได้รับยังไงคะไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินนะได้รับ top up 1% ใช่ไหมแต่ละคนที่เติมเงินเข้ามาช้อปปิ้งในศิวิไลจะได้รับ top up 1% บริษัทก็คือเอาค่า GP พวกนั้นแหละค่ะมาแบ่งจ่ายให้รวมไปจนถึงนะผู้ประกอบการนะคะที่เราแนะนำเขาให้เอาสินค้าเข้ามาขายเนาะแล้วเราจะได้เงินค่าแนะนำ 1% บริษัทก็คือเอา 1% พวกนั้นนะคะมาจากค่า GP ที่ได้นั่นแหละนะเอามาจ่ายให้นี่คือที่มาของค่า GP และรายได้ของศิวิไลมอลล์